ต่อไปคุณมานพ คีรีภูวดลครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กระผมมานพ คีรีภูวดลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลสัดส่วนชาติพันธุ์ ผมขออนุญาตอภิปรายญัตติด่วนนะครับเรื่องผลกระทบ ทางเศรษฐกิจครับว่าด้วยเรื่องของการเปิดประเทศครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับจริงๆแล้วการหารือการพูดคุยวันนี้นะครับผมคิดว่า มันควรจะเกิดขึ้นก่อน นะครับที่จะเปิดประเทศ เพื่อที่จะได้หารือกับตัวแทนพี่น้องประชาชน ครับว่าแต่ละพื้นที่จะเป็นอย่างไรแต่ไม่เป็นไรครับ เมื่อรัฐบาลได้ประกาศว่าจะเปิดประเทศวันนี้เป็นวันที่11แล้วนะครับผมคิดว่าอยากจะนำเสนอมุมมอง ในพื้นที่นะครับในฐานะตัวแทนพี่น้องประชาชนชาติพันธุ์ครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับผมคิดว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือเห็นด้วยกับการเปิดประเทศนะครับเพื่อที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจและปากท้องพี่น้องประชาชน โจทย์สำคัญก็คือว่า เราควรจะเปิดประเทศในกิจการทุกมิติครับท่านประธานครับ ไม่ควรจะมีการเว้น1 2 3 4แล้วก็เปิด1 2 3 4นะครับอันนี้เป็นปัญหาในพื้นที่ผมยกตัวอย่างกรณีเชียงใหม่ครับท่านประธานครับ ผมได้ไปคุยกับ เจ้าหน้าที่ททท.นะครับเนื่องจากว่าผมอยู่ในกรรมาธิการเรื่องรัฐวิสาหกิจนะครับลงพื้นที่แล้วก็ไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ เปิดพื้นที่ที่เชียงใหม่ก็คือมีอำเภอเมืองนะครับและแม่แตง นะครับแล้วก็ทะลุไปที่ดอยเต่านะครับมีแม่ริม ผมถามว่า นักท่องเที่ยวที่มาที่เชียงใหม่อยู่อำเภอเมืองแล้วจะไปดอยเต่าอย่างเงี้ยครับ มันก็ต้องผ่านอำเภอหางดง สัปปะตองดอยหล่อ จอมทองฮอดนะครับมันจะข้ามไปยังไงครับผมคิดว่ารูปแบบการออกแบบวิธีการหรือการประกาศพื้นที่แบบนี้ครับมันมีปัญหาในทางปฏิบัติ ทุกคนที่มาเชียงใหม่ครับก็จะต้องไปพื้นที่ที่มีความสนใจพื้นที่ที่ทุกคนอยากตั้งใจจะไปครับไม่ว่าจะเป็นภูเขาพื้นที่บนดอยพื้นที่ ชุมชนชาติพันธุ์นะครับเพราะนั้นการประกาศอย่างนี้ผมคิดว่ามันมีปัญหาในทางปฏิบัติ มีปัญหาในทางวิธีการแล้วก็มันไม่มีแรงจูงใจ และกิจการต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่นี้มันก็ทำให้ผู้ประกอบการก็ดีผู้ที่เกี่ยวข้อง กับ ธุรกิจ ท่องเที่ยวก็ดีนะครับผมคิดว่าอันนี้มีปัญหาในทางปฏิบัติครับผมอยากจะให้ รัฐบาลนะครับรับฟังกลุ่มคนเหล่านี้ว่าทำอย่างไรนะครับเพื่อที่จะให้เกิด กระจายให้เกิดผลประโยชน์ทั่วถึงนี้นะครับจำเป็นจะต้องประกาศเชิงยุทธศาสตร์แต่ว่าถ้ามันมีพื้นที่ที่มันเกิดวิกฤตอย่างนี้นะครับผมคิดว่าค่อยลงรายละเอียดในแต่ละพื้นที่แต่ละพื้นที่ไปครับท่านประธานครับ ผมอยากจะเห็นอย่างนี้ครับท่านประธานครับผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่น่าเป็นห่วงมากนะครับในแง่ของการเปิดนะครับซึ่ง อาจจะต้องลงรายละเอียดในเชิงพื้นที่มอบอำนาจหรือว่ามอบ งบประมาณ เครื่องไม้เครื่องมือให้กับคนในพื้นที่ให้มากมากขึ้นนะครับในเรื่องของการป้องกันแบบเชิงรุกนะครับท่านประธานครับ มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ครับท่านประธานครับก่อนเปิดสภาเนี่ยนะครับ มันมีโควิดขึ้นบนดอยแล้วเนี่ยหลากหลายพื้นที่ครับท่านประธาน คือล่าสุดเนี่ยก็คือที่อำเภอกัลยาณิวัฒนา จังหวัดเชียงใหม่นะครับเดิมก็เป็นอำเภอแม่แจ่มเนี่ยนะครับที่บ้านขุนแม่รวมนี่นะครับ ปัญหาที่ผมได้รับ คำร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนเนี่ยก็คือเรื่องของความพร้อมเมื่อเจอวิกฤตนะครับ สิ่งที่พี่น้องประชาชนเจอก็คือว่า แอลกอฮอล์อยู่ไหนครับ ATK อยู่ไหนครับ แมสอยู่ไหนครับ มันไม่มีกระบวนการไปเตรียมความพร้อมในเรื่องนี้ ในพื้นที่ชุมชนชาติพันธุ์ ในพื้นที่ชุมชนบนดอยที่เป็นพื้นที่ชุมชนท่องเที่ยวครับ หลายๆท่านนะครับหลายๆพื้นที่ที่เป็นพื้นที่นำร่องพื้นที่ตัวอย่าง พื้นที่ที่รัฐได้ประกาศเนี่ยอาจจะได้รับความช่วยเหลือหรือเตรียมการในเรื่องนี้นะครับแต่หลายพื้นที่ที่นักท่องเที่ยวอาจมีความต้องการที่จะไปและประชาชนเองพร้อมที่จะเปิดรับนะครับไม่มีกระบวนการ เตรียมความพร้อมในเรื่องนี้ประการใดครับท่านประธานครับ ประเด็นที่สองครับท่านประธานครับที่ผมอยากจะเห็นนะครับก็คือกรณี มันเกิดเหตุการณ์แบบ มีการแพร่กระจายของเชื้อในพื้นที่ในเขตพื้นที่สูงนี่นะครับ พี่น้องพื้นที่สูงพี่น้องชาติพันธุ์เนี่ยผมคิดว่ามีความหวาดกลัวในโลกนี้ มากนะครับท่านประธานครับในช่วงแรกๆเราก็จะเห็นข่าวว่ามีการปิดหมู่บ้าน นะครับค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับมีการจัดคณะกรรมการเฝ้ายามไม่ให้หมู่บ้าน ไม่ให้ผู้คนนอกหมู่บ้านเข้าในพื้นที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่ก็จะไม่ให้คนเข้าคนในก็ออกไม่ได้คนนอกก็เข้าไม่ได้ นะครับที่ทำอย่างนี้ได้เพราะว่าพี่น้องเนี่ยเขาอาจจะ มีข้าวกินมีอาหารกินนะครับแต่พอได้ระยะหนึ่งนี้นะครับผมคิดว่าการเชื่อมโยงการสัมพันธ์กับคนภายนอกก็มีความจำเป็นนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการค้าขายการส่ง ผลผลิตทางการเกษตรการให้ลูกหลานไปเรียนหนังสือลูกหลานที่อยู่ข้างนอกต้องกลับหมู่บ้านเนี่ยครับพอมันเกิดวิกฤต สถานการณ์อย่างนี้ครับผมคิดว่า มัน หลายท่านพูดว่าเรามีอสม.เรามีเจ้าหน้าที่อนามัยนะครับ ผมเนี่ยอยู่ใกล้ชิดกับพี่น้องที่อยู่ไกลๆนะครับสิ่งที่มันขาดคือว่า ชุด CPE นะครับที่จะต้องสวมใส่ในการไปตรวจผู้ที่ มีความเสี่ยงหรือผู้ที่ต้องสงสัยว่าเสี่ยงนี่นะครับ แทบจะไม่มีเลยนะครับ สถานีอนามัยและผู้นำชุมชนต้องขอบริจาค จากผู้ใจดีในพื้นที่นักธุรกิจหรือว่าคนในชุมชนอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นหลายๆพื้นที่นะครับท่านประธานครับเขาต้องใช้เสื้อกาฝนนะครับแทน ชุด PPE เนี่ยนะครับในการแก้ไขปัญหา เพราะฉะนั้นในประเด็นที่2ที่ผมอยากจะย้ำอยากจะเสนอแนะนะครับรัฐบาลผู้ที่เกี่ยวข้องว่า เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการขยายหรือว่าเกิดความรุนแรงเกิดวิกฤตในพื้นที่ชายขอบชนบทอย่างเงี้ยจะต้องมีความพร้อม นะครับในการสนับสนุนอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือให้กับบุคลากรหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องด้านการป้องกันในการแก้ไขปัญหาเมื่อเกิดวิกฤตครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณนะครับต่อไป